เรายังเชื่อว่า คน เป็นปัจจัยที่สำคัญตั้งแต่วันแรกที่พนักงาน เข้ามาทำงานในบริษัท SCG นะครับเราก็จะมีกระบวนการในการถ่ายทอดแล้วก็ดูแลเขาตลอดจนกระทั่งเขาทำงานแล้วก็ครบอายุในการที่ทำงานกับบริษัทได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม หลายๆคนอาจจะมีภาพลักษณ์ว่า SCG เป็นองค์กรซึ่งเกิดขึ้นมายาวนานแล้วเป็นองค์กรรุ่นเก่าเมื่อไปเทียบกับบริษัทเทคในสมัยใหม่แต่จริงๆแล้วภายในขององค์กรเองเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยแล้วก็เป็นองค์กรที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เราไม่ใช่แค่ว่าให้ความสำคัญกับแค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือเครื่องมือเครื่องจักร ที่ทันสมัยหรือที่จะสามารถผลิตสินค้าหรือบริการที่ตรงความต้องการเท่านั้นเรายังเชื่อว่า คน เป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้องค์กรทุกๆองค์กรเนี่ย เรียกว่ามีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีองค์กรไหนในโลกนี้ที่จะไม่ได้รับผลกระทบ มากหรือน้อยเท่านั้นเอง Digital Transformation เนี่ยส่งผลใน3บริบทใหญ่ๆบริบทที่1ก็คือส่งผลในเรื่องของความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ธุรกิจของ SCG เรามีธุรกิจกระดาษ เดี๋ยวนี้คนอ่านโดยใช้กระดาษน้อยลง ส่งผลต่อเรื่องของการจัดการภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี AI ใช้ robotic อันสุดท้ายเลยคือ Digital Transformation ส่งผลต่อการแข่งขัน ซึ่งเราเรียกว่าการแข่งขันแบบข้ามสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นคู่แข่งของเราเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งที่จะต้องอยู่ในอุตสาหกรรมของเราเสมอไป ทั้ง3อย่างเนี่ยจะทำให้อันที่1พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปก็คือความต้องการ ของลูกค้าเปลี่ยนแปลงอันที่2ส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขัน อันที่3เนี่ยส่งผลต่อความรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลงนะครับ จริงๆแล้วมันถ่ายทอดออกมาจากเรื่องของคุณค่าขององค์กรนะครับ เราใช้คำว่าเป็น four core value นะครับคือตั้งมั่นในความเป็นธรรม มุ่งมั่นในความเป็นเลิศ เชื่อมั่นในคุณค่าของคน เพราะฉะนั้นคนก็คือ เรื่องที่3นะครับแล้วก็ถือมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคม ตั้งแต่วันแรกที่พนักงาน เข้ามาทำงานในบริษัท SCG นะครับเราก็จะมีกระบวนการในการถ่ายทอดแล้วก็ดูแลเขาตลอดจนกระทั่งเขาทำงานแล้วก็ครบอายุในการที่ทำงานกับบริษัทได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม ความตั้งใจของ SCG คือเราตั้งใจจะคัดเลือกคนที่เก่ง แล้วก็มาบ่มเพาะนะครับ คนที่เก่งหมายความว่ามีทักษะความรู้ความสามารถ สามารถทำในสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ หรืองานที่เราตั้งใจจะต้องการบุคลากรมาทำงานนั้นได้ เราก็จะมีกระบวนการในการพัฒนา บุคลากรภายในเราใช้คำว่า IDP Individual Development Plan นะครับ ซึ่งพนักงานแต่ละคนเนี่ยจากงานที่เขาได้รับเนี่ยพอถึงตอนสิ้นปี เริ่มจากต้นปีมีการกำหนดเป้าหมาย สิ้นปีมีการสรุปผลว่าเขาทำได้มากน้อยแค่ไหน กระบวนการการเรียนรู้ภายในของ SCG เนี่ยนะครับ เราพัฒนาและปรับปรุงให้มันทันสมัยอย่างต่อเนื่อง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการขยายงานในต่างประเทศ เราก็จะใช้กระบวนการการเรียนรู้เนี่ยส่งต่อ แต่การส่งต่อไม่ใช่เรื่องของคำว่าไม่ใช่ copy and paste นะครับ แต่เป็นเรื่องของเอาแนวคิดเข้าไปใช้ก่อน เป็นโครงการบ่มเพาะพนักงานภายใน เราเรียกว่า Zero to One Studio นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของโปรแกรม Hash Walk Fly ซึ่งก็คือเป็นการสร้าง Internal Startup ภายในองค์กร โดยการ recruit พนักงานหรือรับสมัครพนักงานจากภายในองค์กร เข้ามาติดอาวุธในรูปแบบที่ Startup ภายนอกเนี่ยใช้ มีคนที่ผ่านการฝึกอบรมเนี่ย มากกว่า 600 คน จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามี สตาร์ทอัพที่เกิดจากพนักงานภายในเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแยกออกไปเป็นธุรกิจจะตั้งเป็นบริษัท 4 บริษัทนะครับ ซึ่งก็จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ SCG เราก็คิดว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ในการขับเคลื่อน แล้วก็มีความเป็นรูปธรรม ที่จะทำให้พนักงานทั้งหมดของ SCG นะครับสำหรับในประเทศเราก็มีพนักงานอยู่ประมาณเกือบ 30,000 คน ในต่างประเทศอีกเกือบ 30,000 ผมคิดว่าเป็นจุดขายกับน้องๆรุ่นใหม่ๆ ที่จะเข้ามาร่วมงานกับ SCG น้องๆรุ่นใหม่ๆ ซึ่งอยากจะร่วมงานกับองค์กรที่มีความทันสมัย องค์กรที่สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับบริบทของการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ ถ้าเทียบกับบริษัทที่ spin off เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น early stage ของ Series A ถ้าถามว่าสามารถสร้าง การเปลี่ยนแปลงในระดับ global อย่างไรต้องตอบว่ายัง นะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าสามารถดึงการลงทุนจากกองทุนในต่างประเทศเข้ามาลงทุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ถือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เห็นว่าสตาร์ทอัพของไทยมีศักยภาพ ถ้าได้รับการบ่มเพาะที่เหมาะสม มีบุคลากรที่เหมาะสม หรือมี ecosystem เครือข่ายที่เหมาะสม ที่สามารถช่วยกันทำให้สตาร์ทอัพของไทยเนี่ยเป็นองค์กรระดับโลกได้ในอนาคตข้างหน้า ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจากคำว่า generation มันมีความท้าทายอย่างอื่น SCG เองเนี่ยเรามีการลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับก็มีการขยายงานอย่างต่อเนื่องในประเทศในอาเซียนและปัจจุบันเนี่ยก็ไปนอกอาเซียน เพราะฉะนั้นความแตกต่างในเรื่องของ generation จริงๆเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยแต่ยังมีเรื่องของอื่นๆเช่นความเชื่อในเรื่องของความชอบพฤติกรรม ในเรื่องของ ประสบการณ์ในอดีตการความรู้การศึกษาเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่เป็นเรื่องของ local หรือเราใช้คำว่า local context เพราะฉะนั้นองค์กร SCG ก็จะเป็นองค์กรที่เรียนรู้ในการที่จะพยายามจะหลอมรวมให้พนักงานที่มีความเชื่อมีความต่าง สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เราใช้คำว่า diversity and inclusion โดยคำนึงถึงเป้าหมายขององค์กรเป็นหลัก ซึ่งก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าการสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความเจริญยั่งยืนของธุรกิจ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเป็นอาเซียน Leadership ซึ่งปัจจุบันเราก็มีการลงทุนในหลาย ๆ ประเทศนะครับที่เราลงทุนเยอะหน่อยก็คือในเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับเป็นสัดส่วนการลงทุนที่ค่อนข้างใหญ่ในช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ย SCG เริ่มขยายออกไปนอกอาเซียนโดยเฉพาะใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเราขยายเข้าไปในยุโรปนะครับในหลายประเทศนะครับก่อนหน้านี้เรามีการลงทุนในเรื่องของ innovation แต่ละครั้งที่เรามีการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ culture แนวคิดหรือนวัตกรรมกลับมา เรานำเข้ามาปรับใช้ภายในองค์กรนะครับ ทุกวันนี้นวัตกรรมหลาย ๆ อย่างของเราเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากการพัฒนาเองแล้วก็เกิดขึ้นจากการใช้ innovation จากภายนอกเนี่ยมีสัดส่วนที่สูงขึ้นเรื่อย ๆสำหรับภายนอกนะครับ อย่าลืมนะครับว่า SCG เป็นองค์กรที่ปีนี้ก็เป็นปีที่ 110 หลาย ๆ คนอาจจะมีภาพลักษณ์ว่า SCG เป็นองค์กรซึ่งเกิดขึ้นมายาวนานแล้วเป็นองค์กรรุ่นเก่าเมื่อไปเทียบกับบริษัทเทคในสมัยใหม่แต่จริงๆแล้วภายในขององค์กรเองเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยแล้วก็เป็นองค์กรที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ